lakoi Play สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับซีรีส์เลือกไม่ได้ เราเลือกให้ใน Genshin Impact patch 5.8 นี้เปิดใครดีนะครับกับตู้กาชา Ineffa และปฏิกิริยาใหม่นะซึ่ง patch นี้เนี่ย 5.8 ก็จะเป็น patch สุดท้ายของเมืองไฟจริงๆนะก่อนจะเข้าสู่เมืองใหม่ Nod-Krai นะเป็น patch ที่ยืดออกมาจาก 5.7 อีก patch หนึ่งแล้วก็จัดหนักจัดเต็มมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นมีอีเวนต์ summer ด้วยมีเกาะใหม่ด้วย และมี skin ตัวละครใหม่ของเบนเนตกับเย่หลัน ซึ่งเย่หลันเนี่ย skin นี่โอ้โหสวยมากๆเหมือนได้ตัวละครใหม่เลยนะเพราะโมเดลทรงผมทำมาใหม่หมดเลย ใครที่เป็น main เจเย่หลันเนี่ยไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงจริงๆนะ แถมมีการเปิดหน้าตาตัวละครใหม่ของ Nod-Krai ให้เราได้เห็นแล้วด้วยนะ ซึ่งทำมาประมาณ 80-90% ของผู้เล่นเกมนี้ตัวนี้เนี่ยข้ามตู้ patch นี้แน่ๆนะ <laughs> ไม่ถึงตู้ patch 5.8 เนี่ยโดนข้ามแน่นอนเพราะโอ้โหตัวละครใหม่ชุดใหม่ของ Nod-Krai โดนเปิดมาทั้งเซตเลยสวยๆแล้วหล่อกันทั้งนั้นเลยนะฮะ อย่างไรก็ตามเรายังไม่รู้ข้อมูลตัวละครชุดนั้นนะ เรามาพบกับ patch 5.8 นี้ก่อนดีกว่า กับตัวละครใหม่ตัวนี้ก็คือน้อง Ineffa นั่นเอง ถึงแม้ในส่วนใหญ่น่าจะตัดสินใจข้ามไปแล้วเนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากๆ เพราะมีเล่นกับปฏิกิริยาแบบใหม่ด้วยนั่นเอง แล้วก็มีตัว rerun มาอีก ก็มาดูกันว่าใน patch นี้จะเลือกเปิดตัวไหนดีตามอันดับตามความเห็นของ lakoi นั่นเองนะฮะ ซึ่งก่อนอื่นจะไปดูกัน ก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้และฝากกด subscribe ช่อง lakoi Play เอาไว้ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ และสุดท้ายฝากผู้สนับสนุนใจดีของช่องเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ เติมเกมฮิตค่ายหมีได้ที่นี่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองพร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุด เติมเกมสุดฮิตของ HoYoverse ทั้ง 3 เกมอย่าง Genshin Impact honkaistarrail และ zenlessonezero กับ lakoi เติมเว็บบริการผ่อนได้ให้เงินคืนเพื่อนำมาใช้เป็นส่วนลดการเติมครั้งถัดไปด้วย เติม LINE @richmanshop ได้เลยมีแอดมินรอตอบรอเติมไม่มีวันหยุด พร้อมมีโปร flash sale ด้วยเด้อ เติมเร็ววันนี้ที่ Richman Shop No1 เรื่องเติมเกม Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนันมันกลางปี แจก Nintendo Switch 2 แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ add LINE สอบถามหรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ โอเค มาพบกับตู้กาชา patch 5.8 ครึ่งแรก ก็คือตัวใหม่ 5 ดาว Ineffa นั่นเอง ตามเนื้อเรื่องเนี่ยน้องมันหุ่นยนต์อเนกประสงค์สำหรับการใช้งานภายในบ้าน ซึ่งเธอเป็นตัวละครตัวแรกที่มาจาก Nod-Krai ด้วย เป็นตัวละครธาตุไฟฟ้าใช้หอกเป็นอาวุธ ความพิเศษของ Ineffa คือน้องสามารถสร้างปฏิกิริยาแบบใหม่ได้ที่มีชื่อว่า Lunar Charge เงื่อนไขก็คือเมื่อเกิดการผสมธาตุระหว่าง Hydro กับ Electro ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยมันก็คือ Hydro Charge ชาร์จไฟฟ้านั่นแหละนะ แต่ถ้ามี Ineffa อยู่ในทีมปุ๊บ มันจะถูกเปลี่ยนเป็น Lunar Charge แทนนะครับ ความพิเศษของมันก็คือเมื่อทำให้เกิดปฏิกิริยา Lunar Charge จะมีกลุ่มเมฆสายฟ้าปรากฏขึ้น เพื่อสร้างความเสียหายไฟฟ้าอย่างต่อเนื่องให้กับศัตรูที่ได้รับผลจากทั้งน้ำและไฟฟ้า แต่สิ่งที่น่าสนใจสุดๆเลยก็คือปฏิกิริยา Lunar Charge มันสามารถติด cri ได้ด้วยนะ แล้วเมื่อมี Ineffa อยู่ในทีม ตัวคูณความเสียหายของปฏิกิริยาอันใหม่นี้จะถูกปรับใหม่ด้วย โดยความแรงขึ้นอยู่กับตัวละครทั้งหมดที่ใช้ธาตุต่างๆ ระหว่างเกิดปฏิกิริยา เอาง่ายๆคือมันคือชาร์จไฟฟ้าแบบอัปเกรดนั่นแหละ เปิดมาแค่นี้เนี่ยก็น่าสนใจแล้วนะฮะ แล้วก็ skill ธาตุครับ Ineffa สามารถสร้างโล่ได้ด้วยนะ แล้วเรียกหน่วยช่วยเหลืออัจฉริยะอเนกประสงค์เบอร์จิต้าเป็นหุ่นยนต์ตัวจิ๋วออกมา ในระหว่างการต่อสู้เนี่ยเบอร์จิต้ามันจะพุ่งเข้าหาศัตรูเป็นระยะ เพื่อสร้าง damage ไฟฟ้าหมู่ ที่ Ineffa เปลี่ยนตัวไปแล้วเนี่ย skill นี้ก็ยังทำงานอยู่ได้ แถมตอนที่สลับตัว Ineffa ออกไปเนี่ยหน้าตาของเบอร์จิต้าจะเปลี่ยนเป็นหน้าน้อง Ineffa ด้วยด้วยอารมณ์ว่าประมาณน้องกำลังควบคุมหุ่นยนต์อยู่หลังบ้านนะทำให้มันโจมตี โดยอารมณ์ก็คือสามารถเสกโล่ได้ แล้วก็เสก summon มาแปะธาตุได้นะ แล้วก็ท่าไม้ตายครับเบอร์จิต้าจะแปลงร่างจากหุ่นยนต์ตัวน้อยน่ารักไปเป็นเครื่องจักรที่น่าเกรงขาม โดยเมื่อกดใช้ท่าไม้ตาย Ineffa ครับจะทำการส่งตัวของเบอร์จิต้าปล่อยหมัดจรวดไปที่เป้าหมายพร้อมกับสร้างความเสียหายไฟฟ้าแบบหมู่ และก็เหมือนเสกเบอร์จิต้าอยู่บนสนามทันทีด้วย อันนี้เนี่ยดูทรงแล้วคล้ายๆกับท่าไม้ตายฟิชเชลเลยคือกดปุ๊บเนี่ยเอาไว้เหมือนเรียกตัว summon ออกมาใหม่ และตัว summon ตัวนี้เนี่ยก็ดูเหมือนจะเป็นตัวหลักของ Ineffa เลยนะฮะ Passive skill แรกคือเมื่อเบจิต้าทำการโจมตี หากมีเมฆฝนที่เกิดจากปฏิกิริยา Lunar Charge อยู่เนี่ยเบจิต้าก็จะปล่อยการโจมตีพิเศษที่นับว่าเป็น Lunar Charge ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ 2 ก็คือทำให้เกิด Lunar Charge ที่สามารถติด cri ได้นั่นแหละ อันนี้มันก็คือการเปลี่ยนปฏิกิริยาซึ่งมันมาอยู่ใน passive แทน โดยสรุปใน Ineffa ถือเป็นตัวละครเฉพาะทางของปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้า ซึ่งความเทพคือเปลี่ยนรูปแบบของปฏิกิริยาไปเลย จากชาร์จไฟฟ้ากลายเป็น Lunar Charge แถมติด cri ได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตัวของเมืองใหม่เมืองนอตไครเนี่ยมีอะไรก็ตามที่เป็นธาตุน้ำธาตุไฟฟ้ามาเนี่ยก็ตีต่างได้เลยว่าสามารถเอามาเล่นคู่กับ Ineffa ได้แน่ๆนะมีโอกาสเล่นได้เยอะมากเพราะ Lunar Charge ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าชาร์จพระจันทร์นะชาร์จพลังแสงจันทร์อะไรเงี้ยซึ่งนอตไครมันก็มาเต็มอยู่แล้ว คือชาร์จไฟฟ้าเดิมเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีคนเล่นอยู่แล้วเพราะ damage มันเบาใช่ไหมแต่ถ้า Lunar Charge มันติด cri ได้มันแรงขึ้นมา แล้วมันมีตัวละครใหม่ออกมาเล่นกับปริยานี้ด้วยอีกในอนาคต ซึ่งก็เห็นมีตัวไฟฟ้ามาเตรียมอยู่แล้วนะในนอตไครนะเพราะฉะนั้นมีลุ้นแน่ๆนะว่าการเปิด Ineffa มาลองเนี่ยอาจจะนะผมวงเล็บใหญ่ๆนะว่าอาจจะหุ้นขึ้นก็เป็นไปได้นะจริงๆตัวละครที่ผมการันตีว่าหุ้นไม่น่าตกแน่นอนคือตัวธาตุน้ำนะเพราะเล่นกับ Ineffa ก็ได้เล่นกับสเกิร์ก็ได้นะสเกิร์ก็เพิ่งออกมาใช่ไหมแต่อย่าง Ineffa เนี่ยแม้แต่ตัวละครธาตุลมเพราะมันไม่ได้บังคับธาตุไงตัวละครธาตุลมเช่นมิซึกิกับ Chasca เนี่ยก็น่าจะเล่นด้วยกันได้ดีเลยนะถ้าดูจากตัวอย่างก็คือดูแล้วเนี่ยแปะธาตุไฟฟ้าได้ดีแน่ๆไม่ซับซ้อนมีโล่ให้ด้วยนะแล้วก็ทำให้ตัวเก่าๆที่เป็นธาตุอากาศธาตุไฟฟ้าหุ้นขึ้นได้ด้วยนะฮะ ทีนี้ตัว rerun 5ดาวที่เป็นตัว rerun phase แรกของ patch 5.8 ก็คือ Citlali นะตัว support ธาตุน้ำแข็งที่สามารถลดต้านทานธาตุไฟและธาตุน้ำได้ 20% ซึ่งก็ชัดเจนนะ Citlali เนี่ยก็จะอวยทีมที่เป็นทีมละลายกับทีมแช่แข็งนะก็คือเอาไปเล่นกับเป็นทีมน้ำแข็งไฟหรือน้ำแข็งน้ำก็ได้ นอกจากจะลดความต้านทานธาตุได้แล้ว Citlali ยังสามารถสร้างโล่ได้ด้วย และที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือสามารถแปะน้ำแข็งได้ทีระดับหนึ่งเลย ตัว support แปะน้ำแข็งที่ดีระดับนี้แทบไม่มีในเกม เพราะฉะนั้นใครที่ตัวธาตุไฟเยอะๆเนี่ย Citlali สามารถเอาไปเล่นได้แทบกับทุกตัวนะทำให้การทำละลายเป็นเรื่องง่ายไปเลย ตัว damage ธาตุไฟในตอนนี้เนี่ยเล่นกับ Citlali ได้แทบทุกตัวเลยเช่นฮูเต๋าอเล็กชิโน ดีลุกและแน่นอน Mavuika นะคือโอ้โหทำ damage ขึ้นหลัก5แสนหลักล้านได้สบายๆขนาดดีลุกเนี่ยที่เป็นตัวตั้งแต่เปิดเกมเนี่ยทำได้ทีละ 2-3 แสนเลยนะเพราะฉะนั้นเทพแน่ๆนะและ meta ในเกมนี้เนี่ยก็อวยไฟกับน้ำแข็งจะจัดอยู่แล้วถ้าอนาคตเนี่ยทางเกมมันออกตัวไฟที่เน้นเล่นละลายยังไงก็ได้ใช้นะและก็ไปโยกเล่นกับตัวธาตุน้ำก็ได้เพราะฉะนั้น Citlali ในตอนนี้เนี่ยก็ถือเป็นตัวละครที่ยังน่าเปิดมาใช้อยู่ถ้ามีตัวละครที่พร้อมเล่นด้วยกันนะก็คือถ้าใน ID มีตัว damage ธาตุไฟอยู่แล้วนะแต่ถ้าไม่มีเนี่ยก็แน่นอนนะไม่แนะนำนะเพราะเปิดมาก็จะถูกดองเค็มนั่นเองนะฮะ แล้วก็ตัว 5 ดาวในครึ่งหลังนะก็มีมา 2 ตัวจากเมืองนัทลันทั้งคู่ ก็คือ Mualani และ Chasca นั่นเองนะ Mualani เนี่ยก็เป็นตัวละครตำแหน่ง Main DPS ธาตุน้ำที่ mechanic การเล่นเนี่ยจะบอกว่าง่ายก็ง่าย จะบอกว่าน่ารำคาญก็มีบ้างนิดหน่อยนะและ damage ที่ทำได้เนี่ยแรงสุดๆ แล้ว Mualani เนี่ยตัวคูณ damage จากค่า HP ก็เลยไม่ได้ต้องปั้นยุ่งยากเท่าไหร่นะแต่จริงก็เหมือนตัว damage ทั่วไปแหละ ก็คือเน้น HP แล้วก็ cri ต่างๆนั่นเองนะ เวลาเราเล่นเนี่ยก็จะกด skill ท่าเพื่อขี่ฉลาม จากนั้นเนี่ยก็เอาฉลามไปชนกับมอนตัวไหนก็ได้ ถ้าชนมอนครบ 3 ครั้งอารมณ์เหมือนมันต้องวิ่งถูไปถูมาเนาะ เราก็จะสามารถกด skill ธาตุเพื่อเอาฉลามพุ่งใส่หน้ามอนทำ damage 1 hit ซึ่งไอ1 hit เนี่ยอย่างแรงนะ คือแค่ C0 นะทำ damage หลัก 4-5 แสนหรือมากกว่านี้ได้เลย นอกจากนี้ยังมี damage AOE ให้ด้วย ก็คือถ้ามีศัตรูรอบๆเนี่ยมันจะมี damage ตกมาใส่หัวศัตรูสูงสุดได้ 5 ตัว ซึ่งอาจจะไม่แรงมากแต่เคลียร์มอนกลุ่มได้ดีเลย ส่วนถ้าไม่ตายเนี่ยคือ damage อย่างแรง เวลาเอาไปเล่นกับปริยา Vaporize หรือระเหยเนี่ย damage แรงทะลุโลกมากคือแค่ C0 นั้นหลักล้านมีเห็นได้แน่นอนนะเพราะฉะนั้น Mualani เนี่ยดูจาก tier list ในหลายๆเว็บตอนนี้ ยังคงเก่งยังคงน่าเปิดอยู่นะ แต่วงเล็บต้องมีตัวแปะไฟคู่ซะหน่อยนะ ถ้าใครมี Mavuika เนี่ยมาคู่ได้ ใครมีเบเนตเซียงหลิงเนี่ยก็ต้องเอามาเล่นใช้คู่ด้วยนะสำหรับคนที่ชอบดู damage แบบเบิ่มๆก้อนใหญ่ๆ Mualani ถือว่าทำได้แบบสบายๆเลยแค่มีเงื่อนไขการจัดทีมและเงื่อนไขการเล่นนิดนึงเพราะมันต้องเอาฉลามชนหน้ามอนแล้วก็คลิกอย่างเงี้ยเอาฉลามชนหน้ามอนแล้วก็คลิกถูถูถูไปให้ครบ3ครั้ง ถ้าชนวืดขึ้นมาก็วืดไปเลยนั่นเองนะเป็น damage ก้อนใหญ่ๆแบบนานๆที ถ้าชอบแนวนี้ก็จัดไป และอีกตัวละครหนึ่งก็คือ Chasca นั่นเอง เป็นตัว damage ธาตุลมที่ก็ต้องบอกว่าเก่งที่สุดในเกมแล้วนะด้วยความสามารถของ Passive Skill คือเมื่อมีตัวละครธาตุไฟน้ำน้ำแข็งหรือไฟฟ้าในทีม Chasca สามารถเปลี่ยน damage ตัวเองให้เป็นธาตุนั้นได้ และด้วยความสามารถนี้เนี่ยทำให้ Chasca เนี่ยก็อยู่ใน meta ได้ค่อนข้างนานนะเพราะมันมีความยืดหยุ่นไง ยืดหยุ่นที่สุดแล้วมั้งในบรรดาตัว damage ทั้งหมดเพราะว่ามันสายธาตุไหนก็ได้อะ <laughs> ก็คือเก่งเลยนะ skill ธาตุเนี่ยยิงกระสุนธาตุต่างๆใส่มอนได้ แถมเวลายิงกระจายธาตุต่างๆได้ด้วย ถ้าไม่ตายก็สุ่มยิงธาตุออกมาอีกทำ damage อย่างแรง และดูทรงใน Chasca ก็น่าจะเล่นกับ Ineffa ได้ดีด้วย คือใส่ธาตุน้ำไฟฟ้าเข้าไปในทีมและให้ Chasca เป็นตัวยืนสนามหลัก เพราะ Ineffa เล่นนอกสนามได้ไงและ Chasca ก็ทำปฏิกิริยา Lunar Charge แค่คิดก็น่าเล่นแล้วนะหรือจริงๆแล้วเนี่ยเอามาต่อตู้แบบนี้อาจจะมาขายคู่กันก็ได้ เพราะฉะนั้น Chasca เนี่ยเป็นตัว damage ที่ให้คะแนนความยืดหยุ่นค่อนข้างเยอะนะในเกมตอนนี้ และในการสำรวจก็ดีมากด้วยเพราะสามารถขี่ปืนบินได้ แล้วก็จัดทีมง่ายมากด้วยนะก็เหมาะกับผู้เล่นทุกสายโดยเฉพาะผู้เล่นใหม่ๆนั่นเองเปิด Chasca มาวิ่งนะมันย่นเวลาการสำรวจได้ดีมากนะคือเอาจริงเกมเนี่ย ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นะผมเชียร์ให้เน้นตัวสำรวจง่ายๆเพราะว่ามันย่นเวลาได้ครับทุกคนคือเราใช้เวลาเล่นเกมเท่ากันนะแต่เราไปไกลกว่าเพราะเราสำรวจ map ได้ดีกว่าอะไรเงี้ยนะก็ปั้นตัวได้ง่ายกว่าด้วยตัวอื่นๆหลังๆอ่ะก็ถือว่าคุ้มมากๆตัวนี้นะครับผม โดยสรุปนะสีตัวนี้เนี่ยก็อาจจะดูไม่ได้ถึงกับโอ้โหมันอมัสแบบต้องเปิดขนาดนั้นนะและหลายคนเนี่ยก็น่าจะเก็บเพชรเตรียมเติมไปรอ patch 6.0 เรียบร้อยแล้วนะกับอะไรกองทัพตัวใหม่ที่เปิดเผยหน้าออกมาแล้วซึ่งโอ้โหไว้ผมต้องมารีวิวเรียงตัวเพราะว่าเอาจริงนะขนาด lakoi เองไม่ได้เล่นมาสักพักอะ เห็นในกองทัพตัวนี้โอ้โหก็ต้องกลับมาเก็บเพชรเตรียมเปิดพวกนี้ละโอ้โหแต่ละตัวนะสุดจริงทีนี้อ่ะเท่าที่มีแล้วกันนะสี่ตัวนี้นะสำหรับคำหน้าเปิดอันดับหนึ่งก่อนเลยนะผมต้องขอยกให้ Citlali นั่นเองนะเพราะเป็นตัว support ที่ค่อนข้างการันตีแล้วว่าเล่นได้กับตัว damage ที่คู่ด้วยได้หมดเลยนะตัวธาตุไฟธาตุน้ำเนี่ยถ้ามีใน ID Citlali ได้หมดเลยนั่นเองนะแล้วก็นานๆจะมีมาสตีด้วยสำหรับตัวที่แปะน้ำแข็งได้แบบนี้ลดต้านทานไฟกับน้ำได้มีโล่ให้ด้วยโดยเฉพาะคนที่มี Mavuika ยังไงก็ต้องเปิด Citlali ไปเล่นคู่ด้วยเพราะโอ้โหคล่องตัวสุดๆนะฮะ แล้วก็อันดับ2เนี่ยจริงผมให้สูสีกันระหว่าง Ineffa กับ Chasca นะแต่ให้คะแนนความเป็นตัวใหม่นิดนึงผมขอยกให้ Ineffa แล้วกันนะเพราะเป็นตัวละครใหม่ที่ mechanic ใหม่ด้วยคือปฏิกิริยาใหม่นั่นเอง สำหรับผู้เล่นที่เบื่อเดิมๆเนี่ยสามารถเปิดได้เลย และอย่างที่บอกไปคือปฏิกิริยาลูน่าชาตัวเนี้ยผมคิดว่ายังไงก็จะสามารถเล่นกับตัวละคร Nod-Krai ในอนาคตได้โดยเฉพาะตัวที่เป็นธาตุน้ำและธาตุไฟฟ้านะถ้าเกิดปฏิกิริยานี้เนี่ยมันเกิดแรงขึ้นมาเนี่ย น้องขึ้นมาใน meta แน่นอนดีไม่ดีกลายเป็นอันดับ1แซง Citlali ขึ้นไปเลยนะแต่ตอนนี้เนี่ยก็ขอให้อันดับ2ไปก่อนนะครับเพราะยังไม่รู้ข้อมูลละเอียดแน่ชัดนะว่าน้องจะติด meta ขนาดไหนนะเพราะมันอยู่ที่ตัวเลขของปฏิกิริยาใหม่ด้วยนั่นเองนะฮะ2อันดับสุดท้ายเนี่ยสูสีกันระหว่าง Chasca และ Mualani ก็ยกให้ Chasca ก่อนนะเพราะตก meta ยากกว่า damage แรงมีความหลากหลายในการจัดทีมและให้คะแนนโบนัสเรื่องของการสำรวจด้วยยิ่งใช้งานนานๆ run นะโอ้โหบินได้อย่างนานเลยลงคอนเทนต์ก็ได้สำรวจก็ได้ก็ค่อนข้างคุ้มนะ ซึ่งตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือ Mualani นั่นเองคือต้องบอกว่า damage แรงจริงนะแต่ความยืดหยุ่นน่ะมันน้อยไปหน่อยน้อยกว่า Chasca อีกและตัวน้องแอบเก่าเลยด้วยนะตั้งแต่แบบ 5.0 แล้วสำหรับคนที่ขาดตัว damage ธาตุน้ำจริงๆและนะมีตัวแปะไฟดีๆด้วยก็สามารถเปิด Mualani ได้ถ้ามีแบบอะไร Mavuika C0 ใน ID อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดมันมีแล้วอ่ะซึ่งส่วนใหญ่ผมก็คิดว่าน่าจะมีเช่นนิวิเลตเช่น อะไรตัว damage ธาตุน้ำอื่นๆอ่ะหรือแม้มีตัว sup damage ธาตุน้ำเยอะๆแล้วเช่นมีเย่หลานมีฟูรินะแล้วเงี้ยก็สามารถข้ามได้เลย อันนี้ก็คือ4อันดับที่เป็นมุมมองของ lakoi ในคลิปนี้นั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นโดยสรุปเนี่ยก็ใครที่อยากจะเปิดเพชรจริงๆเนี่ยอยากเปิดกาชาซะหน่อยก็ตามอันดับนี้ได้เลย Citlali เนี่ยถ้าใครไม่มีเปิดได้เลยนะสุดท้ายเนี่ยถ้าไม่ได้อวยหรือขาดตำแหน่งไหนก็ตามเนี่ยก็รอเข้าไปเปิดตัวเจใหม่ในเมือง Nod-Krai น่าจะดูเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดในคลิปนี้ใน patch นี้นั่นเองนะครับ ก็จบไปสำหรับเลือกไม่ได้ เราเลือกให้ใน patch 5.8 นี้นั่นเองกับตู้กาชา Ineffa นะส่วนตัว lakoi เองนะก็บอกเลยนะผมเก็บดองยาวแน่ๆนะเดี๋ยวเจอกันนะหลายๆตัวเลยโดยเฉพาะตัวผู้สาวสวยๆนะฮะเจอแน่นอนนะแก๊งแม่มดทั้งหลายเนี่ยโอ้โหจัดเต็มมากเลย ก็สำหรับวันนี้เนี่ยใครคิดเห็นไงก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะใครที่ตัดสินใจเก็บหรือเปิดกาชาตัวไหนในแผ่นนี้ก็มาแชร์กันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้lakoi ก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย